การนอนตะแคงหันซ้าย หรือการนอนตะแคงหันขวา การจัดหมอนและการฝึกหายใจ การนอนตะแคงหันขวา หมอนรองศีรษะ ถ้าขนาดพอดี กระดูกคอจะขนานกับพื้นหรือเตียง และแทบไม่มีช่องว่างระหว่างคอกับหมอน ถ้าสูงเกิน กระดูกคอจะตั้งขึ้น หรือหากต่ำเกิน กระดูกคอกดเอียง ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อคอเกร็งตัว หมอนรองเข่าหรือหมอนข้าง ถ้าไม่ได้ใช้จะเห็นว่า แนวกระดูกสันหลังด้านล่างจะมีการโค้ง ทำให้เกิดการบิดของกระดูกสันหลังและกล้ามเนื้อหลังเกร็งตัว เมื่อจัดหมอนรองเข่าได้อย่างถูกต้อง จะเห็นว่ากระดูกสันหลังตอนนี้เป็นแนวระนาบขนานกับพื้น แสดงว่ากระดูกสันหลังจะไม่บิดและกล้ามเนื้อหลังไม่เกร็งตัว เมื่อจัดท่านอนได้อย่างเหมาะสม ฝึกหายใจเข้า โดยนำมือซ้ายลงมาวางบนหน้าท้อง หายใจเข้าพร้อมการเขม่าท้อง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหายใจออก ผ่อนออกช้าๆ ทำทั้งหมดสามรอบ ทำครั้งที่สอง หายใจเข้าพร้อมการเขม่าท้อง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหายใจออก ทำครั้งที่สาม หายใจเข้าพร้อมการเขม่าท้อง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหายใจออก การนอนตะแคงหันซ้าย หมอนรองศีรษะ ถ้าขนาดพอดี กระดูกคอจะขนานกับพื้นหรือเตียง และแทบไม่มีช่องว่างระหว่างคอกับหมอน ถ้าสูงเกิน กระดูกคอจะตั้งขึ้น หรือหากต่ำเกิน กระดูกคอจะกดเอียง ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อคอเกร็งตัว หมอนรองเข่าหรือหมอนข้าง ถ้าไม่ได้ใช้จะเห็นว่า แนวกระดูกสันหลังด้านล่างจะมีการโค้ง ทำให้เกิดการบิดของกระดูกสันหลังและกล้ามเนื้อหลังเกร็งตัว เมื่อจัดหมอนรองเข่าอย่างถูกต้อง จะเห็นว่ากระดูกสันหลังตอนนี้เป็นแนวระนาบขนานกับพื้น แสดงว่ากระดูกสันหลังจะไม่บิดและกล้ามเนื้อหลังไม่เกร็งตัว เมื่อจัดท่านอนได้อย่างเหมาะสม ฝึกหายใจโดยนำมือขวาลงมาวางบนหน้าท้อง หายใจเข้าพร้อมการเขม่าท้อง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหายใจออกผ่อนออกช้าๆ ทำทั้งหมดสามรอบ ทำครั้งที่สอง หายใจเข้าพร้อมการเขม่าท้อง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหายใจออก ทำครั้งที่สาม หายใจเข้าพร้อมการเขม่าท้อง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหายใจออก
คุณเคยเห็นสินค้าที่สามารถย้อมผม